ตอนชีวิตคุณย่า พศสองพันห้าร้อยสิบ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี
คุณตาเจ้าขาไปกันหรือยังคะอยากเที่ยวชายทะเลแล้ว
เดี๋ยวสิหลานเอ้ย ตายังคุยกับคุณนายย่ายังไม่ครบทุกเรื่องเลยลูก ทะเลน่ะ มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นแหละ ไปเมื่อไหร่ก็เจอ
ทั้งปีคุณนายย่าอีกแล้ว รู้สึกว่าคุณนายย่าของคุณตาเนี่ยจะพิเศษมากๆเลยนะคะตั้งแต่หนูเล็กๆมาแล้วคุณตาพูดถึงตลอดเลยอย่างกับ Godmother น่ะ
<laughs> พิเศษกว่านั้นอีกละลูก เชื่อไหม คุณนายย่าของตาน่ะ เธอเป็น Wonder Woman
ว่าไปมั้งคุณตาคุณนายย่าเนี่ยนะ
เอ้าจริงๆนะ ยังมีอีกหลายเรื่องเกี่ยวกับคุณนายย่าที่ตายังไม่ได้เล่า อยากจะฟังไหมล่ะ
อยากสิคะ <laughs> โม้อีกละ
ก็อย่างที่หลานรู้นั่นแหละ ว่าตาเป็นเด็กกำพร้า ก็ได้คุณนายย่าเก็บมาเลี้ยงดูอุ้มชูให้เป็นผู้เป็นคนไปไหนตาก็ไปด้วยทุกที่ คุณนายย่าชอบการพนันเป็นที่สุดเลยล่ะ ฝีมือเนี่ยระดับเซียน บ่อนไหนที่ว่าแข็งๆ คุณนายย่าเป็นต้องดันด้นไปเล่นจนได้ วันนั้นท่านเดินทางจากบางบัวทองไปเล่นที่บ่อนนางเลิ้ง รถลากก็พาพวกเราผ่านมาถึงแถววัดสะเกต ตอนนั้นน่ะมันก็เริ่มดึกแล้ว เราก็เจออะไรบางอย่าง เฮ้ยงู อาเหล่ายายไม่ต้องกลัวเนาะ งูแค่เนี้ยองค์ชัยสี่จักกังเองแหมขนาดกำลังดองเหล้าเลยห่อเจาะหน้าเจี๊ย ลาบปาก เฮ้ย ยายเปรต ว้า คุณนายย่า อืม อืม
เดี๋ยว ไหนก้มลงมาให้ใกล้ๆหน่อยสิ จะบ้าหรือไงอยู่ดีไม่ว่าดีเที่ยวโผล่มาหลอกคนให้เขาตกอกตกใจเล่นเดือดร้อนไปทั่วสนุกนักเหรอแล้วเมื่อไหร่จะไปผุดไปเกิดฮะ แล้วดูสิฉันเสียเวลาเห็นไหมไอ้องค์ชายสี่ก็สลบไปแล้วแล้วฉันจะไปต่อยังไงถ้าบ่อนปิดขึ้นมาฉันก็เสียเที่ยวสิเดินทางมาทั้งวันเห็นไหมว่ามันเดือดร้อนน่ะฮะ เออไปพาไปส่งให้ถึงบ่อนนางเลิ้งเลยนะ วางลงใกล้ๆก็พอไม่ต้องโผล่กะโหลกเข้าไปข้างในบ่อนล่ะเดี๋ยวบ่อนแตกอดเล่นอีก อ้อขากลับเอาไอ้องค์ชายสี่ไปส่งที่บ้านมันด้วยนะ
<laughs> ตาเองตอนนั้นก็ทั้งกลัวผี ทั้งกลัวความสูง กางเกงเปียกแล้วก็เปียกอีก ปัดโธ่
แหม คุณตาแล้วก็ ใครจะไปเชื่อ แล้วที่ว่าคุณนายย่าเป็นมือเล่นระดับเซียนเนี่ยขนาดไหนคะ
ตอนนั้นน่ะ คุณนายย่าท่านคร้านจะเดินทางไกลบ่อยๆ ท่านเลยไปเช่าตึกแถวไว้หลังหนึ่ง ไว้สำหรับเป็นที่พักแถวสนามน้ำจืด เป็นตึกของขุนนางผู้หนึ่ง ซึ่งเสียชีวิตไปนานละ ลูกหลานก็เลยเอามาหาผลประโยชน์ วันนั้นตาเองก็ลงมาจากชั้นบน ก็จะเอกับบางอย่าง เฮ้ย เจ้าของตึกที่ว่าเป็นขุนนางที่เสียไปแล้วนั่นนะ
ผีหลอก
ตามารู้ทีหลังว่าแกเป็นนักสนุกเกอร์ระดับเซียน และเพิ่งจะมารู้อีกอย่าง ก็คือวิญญาณแกเฮี้ยน และก็หวงที่เอามากๆ คุณนายอ่ะ ฮิป ฮิป ฮิ หืม เจอกันสักตั้งหน่อยโช ฮิป ฮึ แหว่ แหว่ เนี่ยฮึ เอออ๋อ เออ ในที่สุดจางว่างว่าวท่านก็เสียตึกแถวทั้งตึกให้คุณนายย่า ตัวท่านเองก็ต้องไปสิงสถิตที่อื่น ปัจจุบันเนี้ยตึกแถวนั่นน่ะก็กลายเป็นโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงไปแล้ว
โห คุณนายย่าเล่นเก่งถึงขนาดนั้น คุณตาก็ต้องเล่นเก่งด้วยละสิ
<laughs> ตรงข้ามเลยล่ะหลานรัก ท่านไม่ให้ตาแตะต้องสิ่งเหล่านี้เลย ท่านยังบอกอีกว่าหนทางล่มจมอ่ะมันมีสูง ท่านส่งเสียให้ตาเรียนแล้วก็เอาความรู้มาประกอบอาชีพดีกว่า เอาละหนูถ่ายภาพตากับคุณนายย่าสักภาพสิ เสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวทะเลกัน
ได้เลยค่ะ เอานะคะ หนึ่ง สอง อ้า
อ้าวหลานเอ้ยจะรีบไปไหนรอตาก่อนแม่สงสัยจะอยากเที่ยวทะเลจัดละมั้งเนี่ย